กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวนวลก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวนวลก็ได้อยู่เรือนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ลมเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวนวลก็ได้อยู่บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าสาวนวลก็สิตัดลำมันพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เนาะทางก็เริ่มจะปลูกมันแหละพ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็ได้เช่าดินอ่าหนึ่งไร่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็หนึ่งล้านกีบเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็บ่ได้เฮ็ดหลวงหลายเนาะก็ส่ำเหือส่ำแรงเราเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปชมนำสาวนวลเลยเนาะ คือน้ำมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้ำมันที่สาวนวลซื้อมาจากบ้านอื่นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องก็ลงทุนน้ำมันไปก็น้ำมันเงินค่าน้ำมันรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็เอารถใหญ่ไปลากไปแก่เอาก็ตกอยู่สองสามแสนกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลก็บ่ไหวเนาะงบเราก็บ่หลายเฮ็ดหยังก็ได้ลงทุนพ่อแม่พี่น้อง ก็เลย สิลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็บ่ได้เคยปลูกเคยหยังจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หั้งก็สิเริ่มปีนี้พ่อแม่พี่น้องแต่ลำมันส่ำนี้ก็ยังบ่พอพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า อ่า เอกตาหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอกตาหนึ่งมันก็มีอยู่ห้าหกไร่อยากได้เป็นเอกตาหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลำมันก็อ่าตัวขี้ร้ายตัวงามพ่อแม่พี่น้องก็ปนกันพ่อแม่พี่น้องก็บ่ ก็บ่งามปานใด อ่าเราก็สิได้เริ่มเนาะ เริ่มตัดพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ตูบน้อยสาวนวลพ่อแม่พี่น้อง ตูบน้อยก็คืออ้ายสาวนวลได้เฮ็ดให้เนาะเป็นคนเฮ็ดให้ เขาได้นั่งเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สาวนวลตัดไร่อ่า หลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ไผๆก็ปลูกหลายเนาะสาวนวลก็สิลองเลิกเบิ่งปีนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง พอได้อ่า มีอาชีพติดโตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พอได้แก้ไขในครอบในครัวพ่อแม่พี่น้อง ถึงมันสิทุกข์หรือลำบากเราก็ต้องสู้เนาะในสิ่งที่เรา อ่ามุ่งหมายไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่มีแต่เราเฮ็ดเนาะก็หลายคนเพิ่นก็ยังเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เหือแรงเราส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ ก็บ่หวังหลากหลายพ่อแม่พี่น้อง อ่า แบ้ก็มาเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบ้มาเต็มเลินเรือนของสาวนวลเนาะ เริ่มเพิ่นมากินหญ้าแล้วก็เริ่มมานอนห่ม ต้นอ่า กกตะกบพ่อแม่พี่น้อง แต่ฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยก็จักสิเอิ้นอิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิเอิ้นต่างกันหรือบ่เนาะอันนี้มันเป็นต้นตะกบพ่อแม่พี่น้องก็อาศัย อ่าสาวนวลอาศัยอันปลูกเอาร่มมันซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง ยามร้อนเราก็สิได้ชนร่มชนเงามันเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิเริ่มตัดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตัดเป็นข้อน้อยๆน้อยๆเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนี่ ตัดส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวนวลก็บ่เคยเฮ็ดดอกพ่อแม่พี่น้องก็เฮ็ดไปจั่งซั้นแหละ บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ เสียบลงดินแล้วมันสิเกิดหรือว่ามันสิตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็สิเริ่มเฮ็ดเลยพ่อแม่พี่น้องเริ่มตัดลำมันเนาะ กี้ก็สาวนวลก็เอาเลื่อยๆพ่อแม่พี่น้องแล้วนี่ก็สิเอาอัน สาวนวลก็บ่เคยตัดพ่อแม่พี่น้องก็สิตัดได้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่เคยเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มเฮ็ดอ่าปีแรกเนาะ บ่รู้ว่ามันสิออกมาเป็นหัวหรือว่าบ่เป็นหัวเนาะ เราก็เอาส่ำงบเรามีพ่อแม่พี่น้องเอาหลายเราก็อ่างบเราก็บ่เพียงพอเนาะ เอาสมมาพาควรส่ำงบของเราเงินของเราเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ลมเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศบ่ได้ร้อนได้อ้าวลมเย็นสบาย นี่พ่อแม่พี่น้อง สาวนวลก็บ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องก็มาเริ่มกันอีกต่อ <laughs> นี่ก็ฝนสิตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมก็ห้วยห้วยมื้อนี้ สาวนวลก็บ่ได้ไปทางใดเนาะอยู่ตัดลำมันกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันก็หน้าฝนแล้วเนาะสำหรับสาวนวลปลูกก็อาจจะติดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว้าย ยังตัดผิดอยู่ตลอด ตัดถิ่มหลายกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นี่ลำมันลำมัน บ่ฮู้ว่ามันพันธุ์อิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็บ่ฮู้ ชื่อว่าลำมันได้ซื้อเอาหำๆเลย บ่ฮู้ว่าพันธุ์แบบใด ส่วนใดก็สิเอาเหล็กตะปะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลบ่ชินเนาะก็เลยเอา แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอาผ้าเอามีดพันเอาเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนพ่อแม่พี่น้องก็ตัดตัดลำมันอย่างเดียวเนาะ ลำมัน พูดอิหยังกันวะ อยู่ดิดกับเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ดินกับเด็กๆอีกแล้ว ฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องหึ่งๆหึ่งๆ ฟ้าฮ้องแล้วเนาะ โอ้ย บรรยากาศก็ครึ้มแรงพ่อแม่พี่น้องฝนสิตกแล้ว นี่ลำสาวนวลก็ตัดได้หลายเติบ โอ้ยเนาะ น้อยเจ้ากินข้าวแล้วบ่ ฮะ กินข้าวเที่ยงแล้ว กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงฮะ ฮะ ถามเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่มีแต่ลิ้นอย่างเดียว กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงนะ ฮะ กินแล้วข้าวเที่ยงนะ น้องกิ๊กกินข้าวเที่ยงแล้วบ่น้องกิ๊กนะ บ่ได้ชวนน้องกิ๊กกินน้ำบ่ บ่ได้ชวนน้องกิ๊กกินน้ำบ่บ่ะ กินกับหยังเลย แกงหน่อไม้ ก็แซ่บแล้วบ่แกงหน่อไม้ กินเที่ยงแซ่บ แล้วสาวนวลก็เห็นทางนะรถไกลไปไกลมากำลังวืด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  สาวนวลก็ยังบ่ได้กินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนวกินก็บ่มีงบอีกแล้วมื้อนี้ งบอีกแล้ว มื้อนี้ก็สาวนวลก็บ่มีแนวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวไว้เกลือ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็ได้พักผ่อนพ่อแม่พี่น้องตาลำมันก็เฮิงเติบเนาะ นานพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัดมาก็เฮาก็เอาอัน ผ้าเนาะผ้าพันปอกๆแต่ละอันก็เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเจ็บมือ สาวนวลก็บ่เคยเฮ็ดพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ เด้อ ข้างหลังสาวนวลเลย กองหลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง หิวข้าวเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ายโมงเลยสาวนวลก็ยังบ่ได้กินข้าว ก็เลยหยุดพักผ่อนแถมยังบ่มีแนวกินอีกกินข้าวไว้เกลือ พอได้อุ่นท้องพอได้กระเพาะบ่ขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณอ่าทุกๆท่านเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เข้ามารับชมคลิปสาวนวลก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จะกินข้าวไว้เกลือคือสาวนวลเด้อ <laughs> สาวนวลกินข้าวไว้เกลือพ่อแม่พี่น้อง บ่มีแนวกินเนาะบ่ได้ออกตลาดพ่อแม่พี่น้อง ก็กินอ่าพอได้บรรเทาเนาะพอได้อ่ากระเพาะเฮาย่อยเนาะ แต่เก่าก็บ่เคยขาดดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ช่วงนี้ก็ อ่ารถก็เขาต่างคนต่างยากเวียกเนาะ ปกติแล้วก็ถ้ารถก็มีรถจักรคันเดียวพ่อแม่พี่น้อง ไปไสก็ยาก ส่วนรถใหญ่ก็ ฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องฟ้าหลังหึ่งหึ่งอยู่เนาะสาวนวลก็งดอ่าจากเครื่องบินไว้แล้วเนาะย้านฟ้าผ่าพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ขอตัวลาก่อนเนาะ และเด็กน้อยดิด หลานพ่อแม่พี่น้อง ขอตัวลาก่อนไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีทุกคนทุกคนเด้อ สบายดีล่ะสบายดีลูก สบายดีลูกนี่เด็กน้อยสบายดีสองมือติล่ะสองมือนบ สองมือนบกินข้าวไว้เกลือ สองมือนบเออสบายดีจ้ะ
สบายดี
อืมเพิ่นก็มาลิ้นนำกันอืม หลานสาว ยังบ่ได้เรียน อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ขอตัวลาก่อน ขอลารอบสองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี